สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้จะพามาดู ข้างหลังผมน่าจะมารีวิวให้ชมนะเป็นรถกระบะ Isuzu TFR นะอันนี้หน้าหนูนะครับรถปี 40 นะคันที่พวงมาลัย power ด้วยนะกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไปด้วยเวลาที่มีรถเข้ามาใหม่จะได้ทันจะได้เห็นก่อนใครนะครับ โอเคถ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรถคันนี้นะ ไปออกกับกล้องรีวิวเลยดีกว่าครับนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรถ Isuzu TFR คันนี้นะเป็นรถแคปนะก็เป็นหน้าหนูนะครับคันนี้ตัวสุดท้ายนะครับปี 40 นะป้ายทะเบียนที่จังหวัดเลยนะครับบช384นะครับสวยด้วยนะเลขทะเบียนนะครับจังหวัดเลยนะ สีนี่ก็ตามเดิมเลยนะครับ บางๆเลยนะครับภาษี2568นะครับภาษี2568นะครับ2มกราคม2568นะครับนี่นะครับบช384นะครับ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับกระจกดีนะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ กระจกใช้ได้นะครับสีเดิมๆนะ สีออกเดิมๆหน่อยนะครับคันนี้บางๆเลยนะแต่ว่าอาจจะมีสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับปี 40 นะครับคันนี้ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับ ก็ เล่มทะเบียนวันจดทะเบียนนะครับวันที่2 มกราคม 2540 นะครับนี่นะ เครื่อง 2005 นะครับคันนี้สีเทาสีตรงเล่มนะครับ โอเค TFR หน้าหนูนะครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในทดลองขับขี่แล้วก็ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะ คันนี้ใครต้องการหาไว้ใช้งานอยู่นะครับรีบเลยนะรถบ้านแท้นะครับคันนี้ ตรงนี้จะมีตำหนินิดนึงนะ นี่นะครับตรงนี้จะมีตำหนิโอเค แต่โดยรวมก็โอเคนะครับคันนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับรถคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองมะแก้วนะครับสำหรับใครที่จะมาดูนะ รีบเลยนะครับคันนี้สภาพแบบนี้นี่หายากนะครับ เดี๋ยวก็ดูใต้ท้องสักหน่อย อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับ ไม่มีแม็กไลเนอร์นะ รถบ้านพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ มาเลยครับ เดี๋ยวผมดูใต้ท้องสักหน่อยขอดูชิดสีก่อนนะ แต่สีนี่อาจจะมี ตามอายุการใช้งานนะอาจจะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถปี40แล้วเนาะ อันนี้ต้อง ให้ดูตามความเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวขอดูเช็ดสีด้านฝั่งนี้หน่อย สีนี้มันจะมีร่องรอยบ้าง ยางดีนะ ยางนี่ใช้ได้อยู่ มาเดี๋ยวดูใต้ท้องสักหน่อย ขอดูคนนั่งข้างหน่อยนะครับ ประตูมากระจกไฟฟ้านะครับอันนี้ กระจกไฟฟ้า ภายในก็นะครับ แจ๋วอยู่นะ ประตูปิดสนิทเลยแล้วไม่ตกด้วยนะประตูปิดสนิทเลยนะครับ SLX นะครับ มาเดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยนะ นี่ครับภายในนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับ 284,875 นะครับ เลขไมล์นะ เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ กุญแจมานะเดี๋ยวลองสตาร์ท ฟังเสียงสักหน่อยแล้วกัน เอาเกียร์ว่างก่อนนะครับ เครื่องเสียงดังแล้วนะครับ อ้าวติดเลยอันนี้ติดแล้วนะครับ อันนี้ติดเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันสักหน่อย ก็ไมล์ขึ้นนะครับวัดรอบขึ้นนะ ระบบต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ แอร์นี่จะเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะไปหาที่จอด ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับ จะไปยูเทิร์นฝั่งนู้นนะครับ จะลองเลี้ยวดูนะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เกียร์ธรรมดานะอันนี้เข้าได้ครบทุกเกียร์นะไม่หลุดไม่หลวมนะ โอเคเดี๋ยวขอดูเครื่องยนต์ด้านหน้านะ แล้วก็รายละเอียดราคานะครับ ก็อันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ นะก็เดี๋ยวผมนะครับจะไปอ่านคอมเมนต์นะอยากจะดูคันไหนเพิ่มเติม หรืออยากจะดูคันนี้จุดไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มา แล้วผมจะส่งให้ดูในไลน์นะครับ หรือโทรมาคุยกับผมโดยตรงได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันก่อนพรุ่งนี้เรามีนัดกัน 18:30 น.เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ